สวัสดีและทักทายคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมกันค่ะ กลับมาพบเจอกันกับช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ส่องลุคของแอฟทักษอร แต่งตัวในลุคน่ารักน่ารักสดใสออกเดทกับนนกุลแหมนึกว่าสาววัย ยี่สิบ ต้นๆ ไปชมภาพและอัปเดตเรื่องราวกันได้เลยค่ะ
วันก่อนนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์เพิ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวเฉพาะกิจให้กับหวานใจรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอร โดยก็ไปรับไปส่งสาวแอฟทักษอรที่ต้องไปอัดรายการสามแซ่บก็มีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วยถือของเดินมาส่งถึงห้องแต่งตัว และยังคอยรับกลับบ้านอีกด้วย เรียกว่าทำหน้าที่ของคนรัก อย่างดีเลยทีเดียว จนโดนคนแซวล่าสุด คู่นี้ก็มีคลิปน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มแก้มฉีกกันอีกแล้ว เป็นภาพของแอฟและนนกุล ขณะที่ยืนรอคิวอยู่หน้าร้านอาหาร บอกเลยนะคะว่าเป็นโมเมนต์ที่หวานละมุนมากๆ ขณะที่หลายคนก็โฟกัส นอกจากความหวานก็ยังมีหลุดชมลุคของสาวแอฟที่มาในลุคสบายๆ ที่มากับเสื้อครอปกระโปรงสั้นสีครีม รองเท้าผ้าใบหุ้มข้อ น่ารักมากๆ ไม่เคยเห็นเธอแต่งตัวแบบนี้เลยจริงๆ สาวหวานจนนึกว่าเธออยู่ในวัย ยี่สิบ ปี น่ารักขนาดไหนไปชมภาพกันได้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ